มาดูกุ้ง ระหว่างเลี้ยงตอนเช้าบ้างนะครับนะครับเป็น ลูกกุ้งกิโลหรือว่ากุ้งชำนะครับหรือหลายๆท่านเรียกว่ากุ้งรุ่นนะครับ กุ้งประมาณสองเดือนนะครับ ชุดนี้ติดน้อยนะครับ ชุดนี้ติดน้อยไอ้เจ้ามดแดงเขาลงชิมน้ำ ชุดนี้ติดน้อยนะครับนะครับ เพราะว่ากุ้งสองเดือนแล้วเข้า เข้ายอไม่เยอะนะครับเข้ายอไม่เยอะนะครับ กุ้งผ่านแล้งมาชุดนี้นะครับ ก็ มีอยู่ สามสี่ ตัวประมาณนี้นี่นะครับ ตัวประมาณนี้นะครับ นี่คือประมาณสองเดือนนะครับเขาติดน้อยจริงๆนะครับชุดนี้นะครับ ก็ผมก็ให้อยู่สี่กิโล นะครับ ให้สี่กิโลสองมื้อนะครับก็กลัวเขาหิวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนี้นะครับ ก็ เจ้ากินอาหารเรียบร้อยนี่ลงน้ำแล้วคันนะครับเนี่ยเขาลงน้ำแล้วเขาคันนะครับเนี่ยนะครับ ก็ชอบลงน้ำวิ่งไปทั่วนะครับไอ้มดแดงนี่เนาะนะครับ เอายอลงน้ำก่อนก่อนนะครับ นี่คือตัวเขานะครับ ก็ เหวี่ยงอาหารไปเรื่อยๆนะครับ ตามบ่อ ตามขอบขอบบ่อนะครับ ก็ชุดนี้เป็น ชำช่วงหน้าแล้งนะครับก็ติดน้อยนะครับทุกหลายๆท่านเขาชำไม่ติดกันนะครับ อ่าก็ไม่ทราบว่าเป็นที่อะไรนะครับก็ยากยากโขอยู่นะครับ นะครับการ ชำกุ้งหรือการอนุบาลกุ้งนี่ก็ ขนาดเราละเอียดแล้วก็ยังยังยังไม่ติดนะครับทุกท่านนะครับ บางครั้งมัน <coughs> มันชำบ่อเดียวบ่อเดิมบ่อยๆเข้านะครับซ้ำๆซากๆเข้านะครับ นี่นะครับคือ ปัญหาของการชำกุ้งนะครับนี่คือปัญหาของการชำกุ้งเลยนะครับ ก็จะพยายามไปชำบ่ออื่นบ้างหลายๆหลายๆบ่อไปนะครับนะครับเปลี่ยนบ่อชำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าชำบ่อเดียวจำเจนี่เนี่ยคือปัญหานะครับคือเราไม่มีพื้นที่ที่ จะไปชำบ่ออื่นได้นะครับคือบ่ออื่นมันพุมันเละมันก็ ควบคุมน้ำยากนะครับมันก็จะชำในที่บ่อเดียวก็เต็มที่ก็ตากบ่อไว้หลายๆวันนะครับ สิบวันสิบห้าวันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูยออันนู้นเลยนะครับ นะครับตรงนู้นนะครับว่า จะมีเข้ายอไหมนู่นนะครับยออันนู้นนะครับว่าจะมีเข้ายอไหมนะครับ ก็มาดูยอนี้ต่อเลยนะครับ ผมก็เหวี่ยงอาหารปลาเรื่อยๆนะครับ เจ้ามดแดงก็วิ่งพันหน้าพันหลังเนี่ยนะครับ มาดูยอนี้ที่นะครับเขาเข้ายอไหมนะครับก็คือ ถ้าติดน้อยจะเข้าประมาณนี้นะครับตอนนี้ประมาณ เกือบเกือบแปดโมงนะครับเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ มาดูเนาะนะครับ ถ้าติดน้อยนี่จะรู้เลยนะครับนะครับเพราะว่า สองเดือนเนี่ยเขาจะเริ่มกินอาหารเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับถ้าติดน้อยจะจะแทบเข้ายอบ้างนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับ สามโลสี่โลวันหนึ่งเขากินอาหารหมดนะครับแต่ว่า สังเกตดูได้ว่าติดน้อยแน่นอนนะครับเนี่ยอาหารยังเหลืออยู่แต่เมื่อวานนะครับ นี่คือตัวของเขานะครับ อาหารเหลือแต่เมื่อวานนี้นะครับ ก็มีปูบ้างนะครับตัวเล็กตัวน้อยอาหารยังไม่หมดก็จะเข้ายอประมาณนี้นะครับ นี่คือสภาพสถานการณ์เป็นความเป็นจริงนะครับคือกุ้งติดน้อยนะครับนะครับ ก็ ทุกทีทั้งลากทั้งคว่ำด้วยประมาณ เจ็ดแปดร้อย โลนะครับชุดนี้น่าจะอยู่ประมาณสักห้าร้อยโลนะครับ ก็คงจะไม่เกินนี้นะครับ อาจจะสักห้าร้อยโลได้เนาะประมาณนี้นะครับก็ นี่นะครับคือถ้ากุ้งติดน้อยแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ยอไว้สักสองช้อนนะครับ นี่นะครับสองช้อน ก็บางครั้งยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วตอนเย็นก็จะหมดนะครับ ตอนเย็นมาเช็คยอสี่โมงก็จะหมดนะครับ ที่มันติดน้อยนี่คือหนึ่งคือเสียเวลานะครับนะครับเสียเวลานะครับเรา ตั้งใจไว้ขายกุ้งสัก สี่ห้าร้อยโลนะครับก็มันจะได้ขายแค่ร้อยสองร้อยโลประมาณนี้นะครับ ก็จะเสียเวลาไปรุ่นๆหนึ่งเนี่ยนะครับถึงได้เวลาผม อนุบาลกุ้งผมจะตั้งใจมากนะครับตั้งใจมากนะครับคือ เวลาเขาไม่ติดเราจะไม่ผิดหวังเลยนะครับนะครับเราตั้งใจเต็มที่แล้วนะครับ มันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับคือ เลี้ยงบ่อยๆเลี้ยงจำเจเลี้ยงซ้ำซากเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลายๆท่านเขาก็เลี้ยงกันไม่ติดเยอะนะครับ ผ่านแรงมานี่ คือเอา ชามกุ้งไม่ติดนะครับคือคือความหมายคือชามกุ้งไม่ติดนะครับ แคบกุ้งรุ่นนี้ไม่ติดแล้วก็ หลายๆท่านก็เลิกเลี้ยงไปเยอะนะครับนะครับรอบๆบ้านผมนี่เลิกเลี้ยงไปหลายเจ้าแล้วนะครับนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มค่าอาหารนะครับขึ้นมาแล้วมัน มันไม่ได้กุ้งนะครับนะครับ ความหมายคือมันมันไม่ได้กุ้งนะครับ วิทย์กันนี่สี่บ่อห้าบ่อได้กุ้งน้อยนะครับมัน ไม่คุ้มกับต้นทุนที่ตีน้ำไปหรือว่าอาหารนะครับที่ลงทุนไปนะครับ ก็มันก็อยู่ได้นะครับอยู่ได้แต่ว่า เออมัน กำไรมันน้อยนะครับมัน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 แทบมันแค่ได้เลี้ยงเฉยๆนะครับ มันแค่ได้เลี้ยงเฉยๆก็ได้กินได้ใช้ไปแค่นั้นนะครับมันไม่ อ่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเราจะเลี้ยงแล้วกุ้งค่อนข้างโลกจะไม่มีนะครับนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ก็ที่ไหนก็เหมือนกันหมดนะครับไม่ใช่เป็นแต่เราคนอื่นเขาก็เป็นนะครับ ขึ้นกุ้งมาแล้วไม่ค่อยได้กุ้งกันนะครับได้กุ้งแล้วแต่แต่ได้แต่มันได้น้อยนะครับ ได้น้อยนะครับ กุ้งก็ราคาก็ไม่เก๊นะครับ ราคาก็พอใช้ได้อยู่นะครับนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับ ให้เห็นสะท้อนความเป็นจริงว่า เอ่อเราพยายามแล้วนะครับ เราตั้งใจแล้วนะครับ กุ้งมันติดแค่นี้นะครับ เราก็ต้องยอมรับสภาพไปแค่นี้นะครับ เพราะว่ามาดูนะครับว่าตอนผมวิทย์แห้งเนี่ย เอ่อ ผมจะรวบรวมว่าจะได้กุ้งกี่กิโลนะครับ ผมคิดว่าบ่อลุงเนี่ยนะครับ สองไร่กว่าๆเนี่ยนะครับ เกือบประมาณสักสามไร่ได้นะครับ คันบ่อด้วยเนาะ ก็ไม่น่าจะเกินสัก ห้าร้อยโลประมาณนี้นะครับ ลูกนี้นะครับมาดูนะครับว่า ผมก็ใกล้จะขึ้นแล้วนะครับ ใกล้จะวิทแห้งแล้วครับ เพราะว่าจะไปขึ้นกุ้งเนื้อก่อนนะครับ ก่อนที่จะมา วิทแห้งหรือลากกุ้งชำนี่นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ